อันนี้เป็นข่าวเช้าข่าวโลกีเราอัปเดตสั้นๆฮะเพราะว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือกรณีของอดีตเจ้าอาวาสนะพระหนุ่มยี่สิบสี่ปีซึ่งตอนนี้ก็สึกไปแล้ว
ค่ะ
ที่ไปมีอะไรกันกับ แม่บุญธรรมตัวเอง แล้วถูกสามีนี่จับได้ถ่ายคลิป นี่คือ TikTok ล่าสุดของ โลกออนไลน์ฮะที่เอาภาพมาจาก อีซอฮะ
อืม
บอกว่าแอบกินกับลูกบุญธรรมที่เป็นพระ มานานไม่ใช่เพิ่งเพิ่งปรากฏแต่มีพฤติกรรมมาก่อนหน้านี้แล้ว สามีก็นึกว่าเมียชอบเข้าวัดเข้าวาคิดไม่ถึงว่าจะทำไปได้ฮะ
ค่ะ
นะ อันนี้เป็นภาพย้อนกลับไงในอดีตว่าเคยพบปะเคยไปทำบุญอะไรกันอย่างไรบ้าง นะ ซึ่งเป็นนักการเมืองอดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
นะคือเดือนกุมภาพระนี่มาทำพิธีที่บ้านของฝ่ายหญิงสามีอยู่ในพิธีด้วยซ้ำ
อืม
นะ แล้วก็เดือนมีนาฝ่ายชายไม่ค่อยได้กลับต่างจังหวัดเท่าไหร่เพราะอยู่กรุงเทพส่งเงินให้ภรรยาพบพฤติกรรมแปลกไปแล้วในคลิปที่ท่านผู้ชมเห็น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบสองมีนา
ค่ะ
นะ นี่สามีกลับมาฮะ แล้วก็มาเจอ เอแปลกๆที่บ้านเปิดประตูเข้าไปก็เจอพระในเปลือยกายอยู่ จีวงจีวรสบงสเบิงไม่มี เปลือยอยู่บนเตียงกับภรรยาก็เปลือย นะสบงจีวรสายรัดประคตถอดอยู่ปลายเตียง ก็ถ่ายรูปฮะ แล้วก็อ้างว่า น้ำห้องพระไม่ไหลก็เลยมาอาบน้ำที่ห้องเขา
อืม
แต่อาบน้ำอีท่าไหนไม่รู้เปลือยกายอยู่บนเตียงด้วยกันฮะ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ แล้ววันนี้สามีก็ให้สัมภาษณ์สื่อ ก็ยังรู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจภรรยาด้วยซ้ำนะ
จะโทษไปที่พระซะส่วนใหญ่
เหมือนมาหลอกภรรยาว่ามีอดีตชาติเป็นเนื้อคู่นะ
เป็นคู่กัน
คนรักกันนะเนาะ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นข่าวเช้าฮะในโลกออนไลน์เนี่ยเขาจับประเด็นไว้อย่างนี้บาปสามบาปบาปหนึ่ง
ค่ะ บาปหนึ่งนอกใจสามีไปคบชู้ บาปสองชู้คือพระ แล้วบาปสามพระเป็นลูกบุญธรรม ใจเธอเนี่ยมันทำด้วยอะไรคะ
โอ้โห คอมเมนต์ในโซเชียลนี่เป็นเอกฉันท์มากเรื่องนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์คุณราเมศรัตนชเวง วันนี้ก็แถลงข่าวนะครับ กรณีดังกล่าวเนี่ยทางพรรคก็ตามเก็บข้อมูลทันทีตนในฐานะกรรมการบริหารพรรค เพราะว่าเหตุการณ์นี้ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นสมาชิกพรรค เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องรายงานข้อมูลข้อเท็จจริงให้หัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนได้ทราบ แล้วหลังจากนี้การดำเนินการแน่นอนฮะไม่ช้า ตามข้อบังคับพรรคข้อยี่สิบหกหัวหน้าพรรคสั่งให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริง ก็มีนายราเมศ นายธีรชาติปางวิรุณรักษ์อดีตสสชุมพร นายชรินทร์เลี้ยงกาญจน กุลนะอดีตผู้สมัครบัญชีรายชื่อ นะเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ครับ นะเพราะว่าผู้ที่เป็นประเด็นเนี่ย เป็นอดีตผู้สมัครสสของพรรคนะฮะ
บุคคลดังกล่าวก็ไม่ได้มีการร่วมดำเนินกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคแต่อย่างใด แล้วก็ตรวจสอบลึกลงไปอีกครับบุคคลดังกล่าวก็ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในพรรคนะครับ ข้อเท็จจริงที่รวบรวมได้ขณะนี้เนี่ยได้มูลความจริงมามากพอสมควรนะครับและในวันนี้จะมีการ สอบข้อเท็จจริง เพิ่มเติมอีกเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกไม่กี่ท่านนะครับเพื่อให้เสร็จสิ้นภายในสามวันตามที่ท่าน หัวหน้าพรรคได้มอบหมายนะครับหลังจากนั้นก็จะได้มีการรายงานต่อ คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาต่อไปในเรื่องดังกล่าวนะครับส่วนโทษผมต้องเรียนนะครับว่า ได้ระบุไว้ชัดว่าถ้าเกิดว่ามีสมาชิกพรรคได้ฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคและ มีการ ประพฤติตนที่ขัดต่อหลักจริยธรรมขัดต่อหลักคุณธรรมขัดต่อหลักศีลธรรมและก็ในเรื่องที่การเป็นแบบอย่างที่ดีในสถาบันครอบครัวเรื่องดังกล่าวเหล่านี้ก็ถึงขั้นที่ต้องมีการให้พ้นจากความเป็นสมาชิกพรรค
อันนี้คือฝั่งต้นสังกัดประชาธิปัตย์ตั้งคณะกรรมการสอบเรียบร้อยนะคะถ้าพบว่าทำผิดจริงเนี่ยขับพ้นพรรคส่วนทางด้านของผอ.สำนักพุทธนะคะวันนี้คุณอินทพรจันเอี่ยมค่ะให้สัมภาษณ์ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของพระเนี่ยลาสิกขาบทไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมแล้วเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แต่เพิ่งมาเป็นข่าวเมื่อวานนี้นักข่าวถามว่าสำนักพุทธเนี่ยจะดำเนินการยังไงบ้างกับเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพระเนี่ยสึกไปแล้วผอ.สำนักพุทธก็เลยบอกว่าก็ต้องดูแหละว่าผู้เสียหายจะเอายังไงต่อไปเพราะว่าพระเนี่ยสึกไปแล้วสำนักพุทธไปทำอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วแหละนักข่าวถามต่อนะคะว่าตอนนี้ข่าวเกี่ยวกับพระเนี่ยอื้อฉาวเยอะมากเลยในสังคมไทยผอ.สำนักพุทธจะทำยังไงบ้างก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยสำนักพุทธมีมาตรการเข้มงวดอยู่แล้วเวลาเกิดเหตุอะไรก็ดำเนินการตรวจสอบอย่างรวดเร็วแล้วก็ตอนนี้ณตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะคะยังไม่ได้มีข้อมูลว่าพระรูปนี้เนี่ยสึกที่ไหนนะ
อืม ครับ ครับ
ส่วนที่มีข่าวว่าเป็นเจ้าอาวาสวัด
จริงหรือเปล่า
วัดไร่อ้อยที่อุตรดิตถ์เนี่ย
อืม
อันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าใช่จริงหรือเปล่าเพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยวัดไร่อ้อยเขาก็มีเจ้าอาวาสอยู่แล้ว
อ๋อส่วนจะเป็นเจ้าวาดวัดอื่น
ก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
อ๋อครับเพราะว่าอายุแค่ยี่สิบสี่นะ
ใช่
อายุยี่สิบสี่เนี่ยจะเป็นเจ้าอาวาสแล้วเหรอ
เออ
นะแต่กรณีนี้ก็เป็นเหตุสะท้านสะเทือนนะเพราะว่า มีการไปเป็นชู้กับพระ
ค่ะ
นะคือท่านผู้ชมเคยดูหนังแล้วเคยอ่านหนังสือไหม เป็นชู้กับผี
โอ้เคยได้ยินค่ะ
เอออันนี้เป็นวรรณกรรมแล้วก็เป็นภาพยนตร์อันนี้เป็นโปสเตอร์หนังนะคุณวิสิตศาสนเที่ยง เป็นชู้กับผี
อืม
อันนั้นคือหนังนะ
แต่เป็นชู้กับพระ
เป็นชู้กับพระยังไม่เคยมีใครสร้างนะ
แต่อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงเนี่ยลึกล้ำนะอำมหิตยิ่งกว่าในหนังอีกอะ
พูดแล้วขนลุกเลย
เป็นชู้กับผีเนี่ยคือ ไปเป็นชู้กับผีโดยไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นผี
อ่า
ถูกไหม แล้วก็ไอ้ แล้วก็เป็นผีซ้อนผีด้วยเรื่องนี้ไม่อยากจะสปอยนะเผื่อใครจะไปดู
เหรอ
นะแต่กรณีนี้เนี่ย คือเป็นชู้กับพระโดยรู้ทั้งรู้ว่าเป็นพระ
ใช่แล้วเป็นลูกบุญธรรมด้วย
เพราะว่าถอดจีวรออกก่อนขึ้นเตียงด้วยไง <laughs> ต้องรู้สิว่าเป็นพระ
ห่มส้มมาชะ
โอ้โหนี่ฮะ สถานสะเทือนมากเรื่องนี้นะฮะ
จริงค่ะ
อ้าวส่วนอีกข่าวหนึ่งอันนี้เอามาเตือนนะเอามาเตือนบรรดาพ่อบ้าน ให้ระมัดระวังฮะ อย่าคิดว่าภรรยาเนี่ยจะไม่มีการพลิกเกมนะคือเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไรเดอร์คนหนึ่ง
พี่แฟนหนูไปเชียร์บอลนี่ตีกว่า
นะ ถูกผู้หญิงคนหนึ่ง
กลับเลยอะค่ะ
สั่งอาหาร
อ๋อ
ให้เอาไก่ไปส่งให้หน่อยนะสั่งไก่ไปส่งที่สนามฟุตบอล
ค่ะ
นะอ่ะเดี๋ยวเราดูคลิปเหตุการณ์นี้ฮะ
อ๋อโอเคครับครับไม่ไม่มีใครอยู่สนามบอลนะครับปิดแล้วอะ
โอเคค่ะพี่แฟนหนูไปเชียร์บอลนี่ตีหนึ่งกว่าแล้วยังไม่กลับเลยอะค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อขอบคุณมากนะคะงั้นของพี่เอาไปกินได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับครับขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ประเด็นคือตอนนี้ครับตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีลูกค้าให้ผมมาส่ง เค เอฟ ซี แล้วก็โน้ตไว้ว่า ให้เอามาส่งคนที่สนามบอลให้หน่อยดูว่ามีใครอยู่ที่สนามบอลไหม ครับสนามบอลปิดแล้ว ก็คือ เนี่ย เค เอฟ ซี อ่ะ รับจบอ่ะลูกค้าจ่ายตังค์แล้วนะอันนี้ feel เหมือนให้มาดูมาดูผัวอืมแต่ไม่มีใครอยู่สนามบอลเพราะว่ามันตีหนึ่งแล้ว โอเคสรุปก็คือได้ เค เอฟ ซี กลับไปกินพร้อมกับภารกิจอันใหญ่หลวงภารกิจระดับประเทศของไรเดอร์แกร็บ ครับไม่ไม่มี
เออก็
อ๋อ
ฟุตบอลก็เกมไปพร้อมกับสามีคนนี้เกมไปด้วยกัน
คือผู้หญิงจ้างไรเดอร์เอา
นะ
เคเอฟ
เออ
ซี ไปส่งสนามบอลแล้วโน้ตว่าดูให้หน่อยนะว่ามีคนเตะบอลจริงหรือเปล่า
คือทำทีเป็นจะส่งไก่ไปให้สามีกิน
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งนะไรเดอร์ก็ไม่รู้ว่ามีเจตนาแอบแฝงอะไรหรือเปล่าก็มาส่ง อ่าแล้วก็รายงานว่าเนี่ย
หนึ่งสี่สิบหกนะ
มาสนามบอลแล้วไม่มีใครเลย
ผมมาส่ง เค
อืม
เงียบ
เอฟซี แล้วก็โน้ตไว้ว่า
นะปิดไฟหมดแล้วด้วย
ให้เอา
นะผู้หญิงเขาก็เลยบอกพี่เอาไก่ไปกินเลย
อ๋อ
อยู่ที่สนาม
อืม
นะส่วนทางนี้เดี๋ยวเตรียมปังตอไว้ เดี๋ยวจะจัดหาปังตอไว้
<laughs> อ๋อก็เลยเป็นที่มาว่าพ่อบ้านระวังตัวไว้นะครับ
manager manager ออนไลน์เนี่ยก็พาดหัว ลูกลูกค้าสาวทำทีสั่งอาหารจ้างไรเดอร์ให้มาดูแฟนพบเพียงความว่างเปล่า
เออเดี๋ยวจดมุกไว้ก่อนเอาไปใช้บ้างดีกว่า
นะพ่อบ้านทั้งหลายระวังตัวนะ เห็นไหม เอ
เออ
อดูซะก่อนนะ ทีนี้ผมเข้าใจว่าพ่อบ้านเนี่ยมันไม่รู้มันรู้ตัวยังนะ
ค่ะ
นะแล้วไม่รู้มันได้เล่นสงกรานต์หรือเปล่านะ นะต้องแก้เกมอ่ะสั่งไรเดอร์ เอ่อสั่งพิซซ่าไปส่งที่บ้านให้หน่อย
แฟนหนูไปเชียร์บอล
เพื่อดูว่าเมียอยู่บ้านหรือเปล่า ถ้าเมียอยู่บ้านก็ยังเข้าบ้านไม่ได้ โอ้โหนี่เป็นอุทาหรณ์นะ
เออค่ะ
เอออย่าคิดว่าจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
อืม
นะอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ก่อนสงกรานต์นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ